เราเข้ากลุ่มไปแล้ว แชร์คลิปลงไปแล้วทำไมผู้ติดตามถึงไม่เพิ่มขึ้นล่ะพี่เปิ้ล เปิ้ลจะบอกว่าเราแชร์คลิปลงไปกลุ่ม เราต้องไปตามผลด้วยนะคะทุกคน เราต้องไปตามผลว่ามีคนมาดูคลิปเรามากน้อยแค่ไหนในกลุ่มนั้น และมีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปเราบ้างไหม และที่สำคัญถ้ามีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปเรา เราต่อยอดไปเป็นเพื่อนไปเป็นผู้ติดตามกันได้ โดยวิธีนี้ง่ายๆ ไปดูกันนะคะ ไปที่กลุ่มที่เราแชร์คลิปลงไป ไปดูที่คลิปของเรานะคะ แล้วก็กดมาดูคอมเมนต์ใต้คลิปของเรา ขออนุญาตพี่ปัญญาและพี่ตายีบะนะคะ ที่ไม่ได้ปิดชื่อเฟซเอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูค่ะ เปิ้ลกดเข้าไปที่เฟซของพี่ตายีบะนะคะ จะมีคำว่าดูโปรไฟล์ให้เรากดเข้าไปตรงดูโปรไฟล์นะคะ สังเกตว่าจะมีคำว่าติดตามอยู่ แสดงว่าเรายังไม่ได้ติดตามพี่เขา เพราะฉะนั้นกดลงมาด้านล่างที่โพสต์ของพี่เขาเลือกไปดูที่ Reels เราดูที่คลิป Reels ของพี่เขา แล้วให้เรากดไลค์แล้วก็มากดคอมเมนต์นะคะ ดูคลิปให้จบกดคอมเมนต์กดไลค์แล้ว จากนั้นเราก็จะมากดติดตามด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ ให้เรากลับมาตอบคอมเมนต์ในกลุ่มที่เราโพสต์ลงไปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้กระตุ้นให้คลิปของเราขึ้นมาอยู่ด้านบนของกลุ่มอีกครั้งหนึ่งคนจะได้เห็นเรามากขึ้นนะคะ เหมือนคลิปตัวอย่างนี้นะคะ เปิ้ลตอบคอมเมนต์ของพี่เขานะคะ ไปเยี่ยมบ้านมาแล้วนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมพี่เขาก็มากดหัวใจคืนให้ ลองทำวิธีนี้กันดูนะคะทุกคน